ข้อคิดหนุนใจ
โดยเจเน็ต ลาเวล หนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อสี่ และเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏ พวกท่านจะได้รับมงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันร่วงโรย ผู้เขียนบอกกับสามีว่า ท่านหวังว่าคุณบิลจากสโมสรคนมองโลกในแง่ดี จะเชิญท่านไปเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันสุนทรพจน์ระดับเยาวชนอีกครั้งในปีนี้ คุณเควินสามีของท่านยิ้มให้ เพราะคงจำได้ว่าผู้เขียนชอบไปเป็นกรรมการตัดสินในงานนี้มากแค่ไหน ผู้เขียนบอกกับสามีของท่านอย่างอายๆว่า การที่ท่านได้ไปเป็นกรรมการร่วมกับครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ ครูสอนการกล่าวสุนทรพจน์ ทำให้ท่านรู้สึกเป็นคนสำคัญ การที่ท่านได้เขียนข้อดีข้อเสียขณะที่เด็กแต่ละคนกำลังกล่าวสุนทรพจน์ การได้พูดคุยปรึกษากับกรรมการคนอื่น หรือการได้รับบัตรของขวัญสำหรับร้านอาหารอิตาเลียนเพื่อแทนคำขอบคุณในการเป็นกรรมการ ล้วนเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความมั่นใจของท่านได้เป็นอย่างดี ผู้เขียนรู้ว่าคุณค่าของท่านไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าท่านอยู่กับใคร จริงๆแล้วผู้จัดงานนี้หาคนมาเป็นกรรมการตัดสินไม่ได้ คนที่รู้จักท่านจึงให้ชื่อของท่านไป การที่ท่านได้มาเป็นกรรมการตัดสินในงานนี้ เป็นเพราะท่านมีเวลาว่างช่วงนั้นพอดี ไม่ใช่เพราะท่านมีประสบการณ์ในฐานะนักเขียนและนักพูด ในขนบธรรมเนียมของชาวโรมันโบราณแบบหนึ่งที่มีไว้เพื่อเตือนให้ผู้นำทั้งหลายถ่อมตนก็คือเมื่อแม่ทัพได้รับชัยชนะกลับมาจากการสู้รบ ชาวโรมันก็จะโห่ร้องยินดีและโยนดอกไม้ให้กับแม่ทัพ ขณะอยู่บนรถม้านำกองทัพเดินกลับเข้าสู่เมือง โดยมีลูกๆของแม่ทัพเดินอยู่ข้างๆ ข้างหลังของแม่ทัพจะมีทาสคนหนึ่งคอยกระซิบข้างหูท่านว่า เกียรติยศก็จะร่วงโรยไป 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 เราทุกคนชอบให้ตนเองเป็นคนสำคัญ พระเจ้าทรงสร้างเราให้มีความต้องการให้ตัวเองเป็นที่ยอมรับและเคารพ แต่เราก็ต้องให้ความต้องการนี้สมดุลกับความจริงที่ว่าเกียรติยศที่เราได้รับจากคนนั้นก็ร่วงโรย เร็วยิ่งกว่าดอกไม้ที่ตกอยู่ตามทาง ซึ่งผู้คนโยนให้กองทัพที่ได้รับชัยชนะนั้นเสียอีก มีเพียงเกียรติยศที่พระเยซูทรงประทานให้เราเท่านั้น ที่ไม่มีวันร่วงโรย คำสรรเสริญของพระองค์จะมาสู่ผู้ที่ตอบรับพระคุณของพระองค์ และคนที่มีหัวใจและมอบหัวใจให้กับพระองค์ พระเกียรติของพระเยซูเป็นเกียรติยศอย่างเดียวที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ ให้เราลองคิดดูว่ามีอะไรที่เราทำแล้วได้รับคำสรรเสริญ ชมเชยจากคนอื่น ให้เรามอบความชมเหล่านั้น ถวายพระเกียรติกลับไปที่พระเยซู ทูลขอให้พระองค์ทรงสำแดงว่า พระองค์ทรงชื่นชมอะไรในตัวเรา และทูลขอพระคุณของพระองค์ ให้กับเรา ให้เราทำในสิ่งที่ทรงพอพระทัย
ติดตามข้อคิดหนุนใจได้ทุกวันที่ YouTube Channel คริสตจักรพระพรเชียงใหม่